แม็กกี้ เผย พลอย ภรรยา กันต์ กันตถาวร ยังเก็บตัวเงียบห่วงเด็กๆโดนเม้าท์ เป็นอีกหนึ่งคนสนิทสำหรับนักแสดงสาวแม็กกี้อาภาที่อยู่กลุ่มแก๊งเดียวกันกับพลอยไอดาภรรยาของกัน กันตถาวร ล่าสุดแม็กกี้ได้ออกมาเปิดใจกับสื่อมวลชนให้ฟังว่าตั้งแต่เกิดเรื่องก็ไม่ได้มีการพูดคุยกับพลอยไอดาเลยอีกฝ่ายยังคงเก็บตัวเงียบเพื่อนๆก็พร้อม support อยู่ข้างๆเสมอแต่ที่เป็นห่วงสุดๆคงเป็นเรื่องของหลานๆลูกพลอยกันที่โดนผู้ปกครองและเพื่อนที่โรงเรียนพูดถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นพร้อมบอกเป็นเรื่องของพ่อแม่เด็กๆไม่เกี่ยวอยากจะให้แยกแยะกันด้วย ได้คุยกับพลอยไอดาบ้างไหมหลังจากเกิดเรื่องราว ไม่มีเพื่อนได้คุยกับพี่พลอยเลยมีแต่ส่งกำลังใจให้กันแสดงความเป็นห่วงเป็นใยกันเราเป็นพี่น้องกันอยู่แล้วตอนนี้พี่เขาก็นิ่งๆเป็นห่วงก็แต่เด็กๆลูกๆอยากให้พ่อแม่ทุกคนเห็นใจกันหน่อย เราไม่รู้หรอกว่าวันหนึ่งมันจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นกับเราลูกก็ส่วนลูกพ่อแม่ก็ส่วนพ่อแม่อย่าให้เด็กๆเขามาพูดถึงกันเด็กเขาไม่รู้เรื่องไม่อยากให้ลูกของเพื่อนต้องมาพูดกับน้องๆเรื่องพ่อแม่ของเขาน้องเขาไม่รู้เรื่อง เราได้รับรู้ว่าน้องๆได้รับผลกระทบเยอะเลยใช่ไหมจากตรงนี้ ก็ตกใจเหมือนกันที่พ่อแม่ผู้ปกครองพูดถึงเพื่อนๆก็ไปเล่าให้ลูกๆก็มาพูดให้ทางบ้านฟังขนลุกเลยมันไม่เกิดกับพวกคุณก็ช่วยเห็นใจกันหน่อย พลอยกลับมาเข้มแข็ง ก็เชื่อว่าพี่พลอยกลับมาเข้มแข็งครอบครัวค่อนข้างที่จะอยู่เคียงข้างแล้วก็มีเพื่อนๆดูแลเสมอถ้าพี่ได้ดูข่าวอยู่ก็อยากจะบอกว่าเพื่อนๆทุกคนเป็นกำลังใจให้อยู่รวมถึงทุกคนเป็นกำลังใจให้ที่บ้านของพี่ด้วยค่ะ ก่อนหน้านี้พลอยเก็บตัวอยู่แต่ในห้องทำคนรอบข้างเป็นห่วงกลัวจะคิดลบ เขาก็เก็บตัวจริงๆดูแลน้องๆอยู่เพื่อนๆก็คอยส่งกำลังใจให้ไม่ใช่แค่แม็กกี้แต่รวมถึงเพื่อนๆในกลุ่มด้วยถ้าเกิดว่าพี่ต้องการความช่วยเหลือต้องการให้ไปอยู่ด้วยต้องการกำลังใจเมื่อไหร่บอกมาได้เลยเพื่อนบางกลุ่มเขาก็ไม่กล้าทักหรือบางคนก็ทักไปตอนนี้ก็ให้กำลังใจกันอยากบอกให้รู้ว่าทุกคนเป็นกำลังใจให้ค่ะ เรื่องน้องๆคือพลอยมาเล่าให้ฟัง ไม่ได้ออกจากแม่โดยตรงเป็นคนรอบข้างบอกมาพอเราได้ยินก็รู้สึกหดหู่ไม่อยากให้มีเหตุการณ์แบบนี้เลย พลอยเขาเคยชักชวนเราทำธุรกิจนี้ไหม แม็กกี้และเพื่อนๆไม่มีใครเกี่ยวข้องเลยเขาไม่ได้ชวนพวกเพื่อนๆเลยเราเจอกันแบบปกติเป็นเพื่อนกันปกติเราไม่ทราบเรื่องอะไรกันเลยเราก็รู้เหมือนที่ทุกคนรู้เรารู้แค่ว่าพี่กันเป็นพรีเซนเตอร์ระบบอะไรต่างๆเราไม่รู้ก็รู้เท่าๆคนอื่นเพื่อนๆไม่มีใครทำเพราะพี่พลอยเขาไม่ได้ชวนใครเราเป็นกลุ่มที่เป็นเพื่อนสนิทกันมากๆไม่มีใครเอาเรื่องงานมาคุยกันหรือเรื่องนี้เลย พอทราบข่าวแล้วช็อก ก็เป็นห่วงเราก็จะรอให้แม่แม่เขาส่งข่าวมาว่าอะไรยังไงแล้ว